นะครับ ผมฝึกเอาเอง ฝึกเองฟังนำเพิ่นอ่าฟังนำเพิ่นมาไปคิดไป อ่าเบิ่ง เพิ่นเฮ็ดบ่คิดจาก มื้อแล้วก็สิอารมณ์ดีๆเฮาก็เอามาเล่นนะมาดีดเป็นเพลงแหน่มาดีดเป็นนั่นแหน่นะเฮาผู้เพิ่นเป็นอาจารย์ ที่เพิ่นบอกเพิ่นสอนเฮาก็จำไปจำไปเรื่อยๆ <laughs> เอามาพอได้ อ่า เฮาก็ได้เฮ็ดคลิปอยู่นำกันมาไปไสมาไสนะครับก็ทักทายกันเข้ามาได้เนาะถ้าบ่มีโทรศัพท์ก็ทักทายบ่ได้คือว่าล่ะอ้าวคลิปนี้ก็ บ่มี นะครับฝนก็ตก ไปไสก็ไปยากลำบากในจังหน่อย จะหาแนวลงไปนะครับ ผมฝึกเอาเอง ฝึกเองฟังนำเพิ่นอ่าฟังนำเพิ่นมาไปคิดไป อ่าเบิ่ง เพิ่นเฮ็ดไปเนาะอันที่ว่าไปอ่าเล่นไปเที่ยวไปแห่อันนั้นแห่นี่นำเพิ่นยังยังบ่ทันได้เป็นไผน้อยๆหนุ่มๆเขาไปซะเฮาผู้อาวุโสเฮาก็ทุกท่านนะที่ชาวครีเอเตอร์และบ่เป็นชาวครีเอเตอร์เนาะ อ่าถ้าเห็นกันก็ กดไลค์กดแชร์เข้ามาในเด้อให้ฮู้จักผมก็กินน่ะน้ำมะนาว น้ำมะนาวกับขนมปัง นะครับ กินน้ำมะนาวกับขนมปังข้าวเช้า นะข้าวเช้าผมก็สิ ลง อันใดที่เฮาลงได้เฮาก็ลงไปล่ะกินข้าวกินน้ำบางทีผมก็บ่ทันได้ไปกิน อะไรนะครับ ผมฝึกเอาเอง ฝึกเองฟังนำเพิ่นอ่าฟังนำเพิ่นมาไปคิดไป อ่าเบิ่ง เพิ่นเฮ็ดดีดพอได้ฟังอยู่บ้านอยู่ซองเฮาก็พอแล้ว <laughs> นะเมื่อใดเฮาถ่ายแล้ว <laughs> เนาะพี่น้องเนาะ จักจะเอาหยังลงอ้าวผู้เพิ่นเอา ลงก็ขอบคุณหลายๆที่นำไปเบิ่งดอกเด้อผมก็เล่นยังบ่ทันเก่งนะครับเพราะว่า ผมบ่เคยฝึกฝึกมาก่อนอยู่นำกันมาไปไสมาไสนะครับก็ทักทายกันเข้ามาได้เนาะถ้าบ่มีโทรศัพท์ก็ทักทายบ่ได้คือว่าล่ะอ้าวคลิปนี้ก็ บ่มีมาเฮาก็เฮ็ดไปนะครับเนาะแต่ว่าคันให้เก่งบ่บ่ทันเก่งหรอกครับ บ่ทันเก่ง ก็ ไปฝึกนำลูกนำหลานนำว่ายังมีลมหายใจอยู่เพื่อนๆก็ได้แต่ผู้ใดบ่กดมาเฮาก็คิดว่า เบิดลมแล้วเด้ <laughs> เบิดลมหายใจแล้วบ่หมู่พวกรออยู่ประมาณห้าโมงพุ่นละ ห้าห้าโมงไปหาเที่ยงพุ่นละตอนไลฟ์สดพุ่นละ เอาไปยังก็เอาผ้ามัดหัวโอ้เป็นเย็นๆนะครับ ครับพี่น้อง ขอโทษขออภัย ถ้าเปิดน้ำไอโลด จักเสาหยังลงพี่น้องแต่เสามานี่ ก็ฝึกไปเรื่อยๆนะครับ ตราบใดที่เฮายังมีอารมณ์หายใจอยู่ มื้อนี้ก็เข้ามาทักทายพี่น้องปองปายนะเพื่อนๆทุกกูทุกคนได้นะครับผมฝึกเอาเอง ฝึกเองฟังน้ำเพิ่น อ่าฟังน้ำเพิ่นมาไปคิดไป อ่าเบิ่ง เพิ่นเฮ็ดผมก็กินน่ะน้ำมะนาว น้ำมะนาวกับขนมปัง นะครับกินน้ำมะนาวกับขนมปังข้าวเช้า นะข้าวเช้าผมก็สิคิดจาก มื้อแล้วก็สิอารมณ์ดีๆเฮาก็เอามาเล่นนะมาดีดเป็นเพลงแหน่มาดีดเป็นนั่นแหน่นะเฮาก็เฮ็ดไปนะครับเนาะแต่ว่าคันให้เก่งบ่บ่ทันเก่งหรอกครับ บ่ทันเก่ง ก็ ไปฝึกนำลูกนำหลานนำรออยู่ประมาณห้าโมงพุ่นละ หาห้าโมงไปหาเที่ยงพุ่นละตอนไลฟ์สดพุ่นละ เอาไปยังก็เอาผ้ามัดหัวโอ้เป็นเย็นๆนะครับเป็นฝูงแม่นบ่ล่ะนะครับ อันนี้คือเล่นเล่นเป็นเล่นผมก็เล่นยังบ่ทันเก่งนะครับเพราะว่า ผมบ่เคยฝึกฝึกมาก่อนทุกท่านนะที่ชาวครีเอเตอร์และบ่เป็นชาวครีเอเตอร์เนาะ อ่าถ้าเห็นกันกับ กดไลค์กดแชร์เข้ามาในเด้อให้ฮู้จักทายแล้ว <laughs> เนาะพี่น้องเนาะ จักจะเอาหยังลงอ้าวผู้เพิ่นเอา ลงก็ขอบคุณหลายๆที่นำไปเบิ่งดอกเด้อ ได้มัดไปซื่อๆนั่นล่ะ <coughs> ก็ขอบคุณพี่น้องปองปายที่แวะมาให้กำลังใจว่าการเล่น การเล่นพี่ผมก็กินน่ะน้ำมะนาว น้ำมะนาวกับขนมปัง นะครับกินน้ำมะนาวกับขนมปังข้าวเช้า นะข้าวเช้าผมก็สิครับลงหยังก็ลงไปซะก่อน นะ บ่แม่นว่าจะ ผมก็กินน่ะน้ำมะนาว น้ำมะนาวกับขนมปัง นะครับกินน้ำมะนาวกับขนมปังข้าวเช้า นะข้าวเช้าผมก็สิผมก็เล่นยังบ่ทันเก่งนะครับเพราะว่า ผมบ่เคยฝึกฝึกมาก่อน ครับพี่น้อง <coughs> ขอโทษขออภัย ถ้าเปิดน้ำไอโลด จักเสาหยังลงพี่น้องแต่เสามานี่ก็คิดจาก มื้อแล้วก็สิอารมณ์ดีๆเฮาก็เอามาเล่นนะมาดีดเป็นเพลงแหน่มาดีดเป็นนั่นแหน่ นะ ดีดพอได้ฟังอยู่บ้านอยู่ซองเฮาก็พอแล้ว <laughs> นะเมื่อใดเฮาทุกท่านนะที่ชาวครีเอเตอร์และบ่เป็นชาวครีเอเตอร์เนาะ อ่าถ้าเห็นกันกับ กดไลค์กดแชร์เข้ามาในเด้อให้ฮู้จักได้มัดไปซื่อๆนั่นล่ะ <coughs> ก็ขอบคุณพี่น้องปองปายที่แวะมาให้กำลังใจว่าการเล่น การเล่นพิณคิดจาก มือแล้วก็สิอารมณ์ดีๆเฮาก็เอามาเล่นนะมาดีดเป็นเพลงแน่มาดีดเป็นนั่นแน่ นะ นะครับฝนก็ตก ไปใช้ก็ไปยากลำบากในจังหน่อย จะหาแนวลง ผมก็กินน่ะน้ำมะนาว น้ำมะนาวกับขนมปัง นะครับกินน้ำมะนาวกับขนมปังข้าวเช้า นะข้าวเช้าผมก็สิดีดพอได้ฟังอยู่บ้านอยู่ซองเฮาก็พอแล้ว <laughs> นะเมื่อใดเฮาได้มัดไปซื่อๆนั่นล่ะ <coughs> ก็ขอบคุณพี่น้องปองปายที่แวะมาให้กำลังใจว่าการเล่น การเล่นพิณอยู่นำกันมาไปไสมาไสนะครับก็ทักทายกันเข้ามาได้เนาะถ้าบ่มีโทรศัพท์ก็ทักทายบ่ได้คือว่าละอ้าวคลิปนี้ก็ บ่มีผมก็เล่นยังบ่ทันเก่งนะครับเพราะว่า ผมบ่เคยฝึกฝึกมาก่อนผมก็เล่นยังบ่ทันเก่งนะครับเพราะว่า ผมบ่เคยฝึกฝึกมาก่อนคิดจาก มื้อแล้วก็สิอารมณ์ดีๆเฮาก็เอามาเล่นนะมาดีดเป็นเพลงแน่มาดีดเป็นนั่นแน่ นะครับลงหยังก็ลงไปซะก่อน นะ บ่แม่นว่าจะ ทุกท่านนะที่ชาวครีเอเตอร์และบ่เป็นชาวครีเอเตอร์เนาะ อ่าถ้าเห็นกันกับ กดไลค์กดแชร์เข้ามาในเด้อให้ฮู้จักนะเฮาก็เฮ็ดไปนะครับเนาะแต่ว่าคันให้เก่งบ่บ่ทันเก่งหรอกครับ บ่ทันเก่ง ก็ ไปฝึกนำลูกนำหลานนำดีดพอได้ฟังอยู่บ้านอยู่ซองเฮาก็พอแล้ว <laughs> นะเมื่อใดเฮาอยู่นำกันมาไปไสมาไสนะครับก็ทักทายกันเข้ามาได้เนาะถ้าบ่มีโทรศัพท์ก็ทักทายบ่ได้คือว่าละอ้าวคลิปนี้ก็ บ่มีว่ายังมีลมหายใจอยู่เพื่อนๆก็ได้แต่ผู้ใดบ่กดมาเฮาก็คิดว่า เบิดลมแล้วเด้ <laughs> เบิดลมหายใจแล้วบ่หมู่พวกเพิ่นผู้เพิ่นเป็นอาจารย์ ที่เพิ่นบอกเพิ่นสอนเฮาก็จำไปจำไปเรื่อยๆ <laughs> เอาพอได้ อ่า เฮาก็ได้เฮ็ดคลิปดีดพอได้ฟังอยู่บ้านอยู่ซองเฮาก็พอแล้ว <laughs> นะเมื่อใดเฮาได้นะครับผมฝึกเอาเอง ฝึกเองฟังนำเพิ่นอ่าฟังนำเพิ่นมาไปคิดไป อ่าเบิ่ง เพิ่นเฮ็ด กับพี่น้อง <coughs> ขอโทษขออภัย ถ้าเปิดมันไอโลด จักเสาหยังลงพี่น้องแต่เสามานี่ อยู่นำกันมาไปไสมาไสนะครับก็ทักทายกันเข้ามาได้เนาะถ้าบ่มีโทรศัพท์ก็ทักทายบ่ได้คือว่าละอ้าวคลิปนี้ก็ บ่มี กับพี่น้อง ขอโทษขออภัย ถ้าเปิดน้ำไอโลด จักเสาหยังลงพี่น้องแต่เสามานี่ ทุกท่านนะที่ชาวครีเอเตอร์และบ่เป็นชาวครีเอเตอร์เนาะ อ่าถ้าเห็นกันกับ กดไลค์กดแชร์เข้ามาในเด้อให้ฮู้จักไปเนาะอันที่ว่าไป อ่าเล่นไปเที่ยวไปแห่อันนั้นแห่นี่นำเพิ่นยังยังบ่ทันได้เป็นไผน้อยๆหนุ่มๆเขาไปซะเฮาผู้อาวุโสเฮาก็ ผู้เพิ่นเป็นอาจารย์ ที่เพิ่นบอกเพิ่นสอนเฮาก็จำไปจำไปเรื่อยๆ <laughs> เพราะได้ อ่า เฮาก็ได้เฮ็ดคลิปว่ายังมีลมหายใจอยู่เพื่อนๆก็ได้ถ้าผู้ใดบ่กดมาเฮาก็คิดว่า เบิดลมแล้วเด้ <laughs> เบิดลมหายใจแล้วบ่หมู่พวกเพิ่นแนวสิเว้าสิจ๋ามีแต่ เอาความฮักความคิดถึงมาฝากนะยังมีลมหายใจอยู่ครับหมวดแป๊บบริสุทธิ์ครับโชคดีมีความสุขทุกคู่ทุกคนครับแนวสิเว้าสิจ๋ามีแต่ เอาความฮักความคิดถึงมาฝากนะยังมีลมหายใจอยู่ครับหมวดแป๊บบริสุทธิ์ครับโชคดีมีความสุขทุกคู่ทุกคนกันฝูงแม่นบ่ล่ะนะครับ อันนี้คือเล่นเล่นเป็นเล่นครับลงหยังก็ลงไปซะก่อน นะ บ่แม่นว่าจะ ไปเนาะอันที่ว่าไปอ่าเล่นไปเที่ยวไปแห่อันนั้นแห่นี่นำเพิ่นยัง